สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ช่องตองพรพรหมครับ 6:50 น.แจ้งด่วนให้พี่น้องอสม.ทั่วประเทศทราบครับ การเพิ่มค่าป่วยการอสม.เป็น 2,000 บาท ต่อเดือนนะครับ ล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลลงนามแล้วนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Facebook ของ จำหลัดคำรอด ชื่อ Facebook ว่าจำหลัดคำรอดประธานชมรมอสม.แห่งประเทศไทยซึ่งเจ้าของ Facebook ก็คือนายจำหลัดคำรอดปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานชมรมอสม.แห่งประเทศไทยได้โพสต์ Facebook เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 66 เวลา 17 นาฬิกาเศษๆนะครับ ข้อความที่โพสต์ใน Facebook และรูปบอกว่า เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูลและดร.สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงนามเพิ่มค่าบริการอสม.เป็นเดือนละ 2,000 บาท เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีตามขั้นตอนต่อไป รายละเอียดจะแนบลิงก์ Facebook จำรัดคำรอดที่มาของข่าวนี้ ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้พี่น้องอสม.ทั่วประเทศ อ่านครับ สวัสดีครับ